สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเอิร์ธมีคะวันนี้มาร่วมงานสงกรานต์เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับผม
สนุกมาก
เป็นไง
ทุกคนเห็นทุกคนมีความสุข happy มากเห็นแบบว่า อยากมาเต้นกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับแล้วก็ดีใจที่มาแบบ King Power
ใช่ คือไม่ได้เล่นสงกรานต์มาหลายปีมากปีนี้ก็ถือว่าเรามาได้ร่วมเล่นสงกรานต์กันไปกับ
ใช่
King Power แล้วก็
King Power เออ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย เหมือนได้ย้อนกลับไปวัยเด็กอีกครั้งหนึ่งได้
ครับผม
ร้องเล่นเต้นรำกันอีกครั้งหนึ่ง
ได้ข่าวว่าคึกคักกันมากเลยบนแบบว่ารถแห่
โอ้ยเอาจริงๆถ้าไม่รถไม่เบรกผมก็ไม่หยุดนะเออ
เออเอวหวานหน่อยสิ
ถ้าไปต่อไปได้แล้ว
ถ้ามีน้ำสาดเข้ามาอีกอยากจะสาดด้วย
<laughs>
อ่ะสงกรานต์แล้วพี่มหาสงกรานต์ลานน้ำสำหรับเราเราม่วนอะไรนะม่วน
ครับ ครับ ม่วน
ม่วน
ม่วนหนุกสุขคัก
หนุกสุขคัก
เออของเราเป็นอะไรมากที่สุด
ม่วน
ม่วนนะ
ม่วนหนุกสุขคักอะ
หมดเลยหรือว่ารวมม่วนก็ถ้าเลือกได้
ม่วน ถ้าเลือกได้ให้เลือกอะไร
ถ้าเลือกได้ให้เลือกอะไร
อุ้ยมันก็จะอยากได้ทุก
อยาก
อา
อันอ่ะ
ชีพร้อมกัน
อ่ะ
หนึ่งสองสาม อ่า
ก็คือวันนี้ม่วนสุด
เราชอบม่วน
มีความม่วนเด้
ใช่ครับ
ม่วนเด้
ม่วนดิ
ม่วนคือภาษาอะไรอย่างนี้ดีกว่า
ม่วนคือภาษาอะไรอ่ะ
หนูว่าภาคไหน ไม่รู้ใช่ไหม
เหนือหรือเปล่าม่วนมันเหนือเนาะ
ภาค เหนือ
ม่วนเหนือเนาะ
บ่ใจ อีสานก็ได้
อ๋อ
เหนือก็ได้
เหนือจริงมันเนี่ย
<laughs> มาเหนือโอเคก็คือวันนี้เรามาม่วน
เรามาเหนือ ก็อืมอืมโตที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เราเลยครับก็ม่วนก็คือภาษาเหนือนะครับเป็นตัวแทนของความสนุกครับผมแล้วก็วันนี้เราก็มาสนุกกับทุกคนครับ
แบบ ครับผม ใช่ ครับ
วันนี้ได้ข่าวว่ากิจกรรมบนเวทีแน่นมากเราสองคนจัดเต็ม
โห จะเต็มอยู่แล้วแต่จริงๆจะเต็มทุกงานแต่ครั้งนี้รู้สึกว่ามัน
นะฮะ ใช่
special เพราะว่า นานๆเราจะรับงาน
อืม
วันหยุดพอดีเพียงว่า
เออเออใช่
วันสงกรานต์ใช่แล้วนี่เป็นปีแรก
ใช่แล้วก็อีกอย่างมันเป็น
ที่เรารับงานอะไรอย่างเงี้ย
environment เนาะสภาพแวดล้อมหมายความว่าวันนี้วันสงกรานต์ด้วยบรรยากาศมันพาไปทุกคน
ครับผม
enjoy ไปกับเรามันก็ทำให้เออบนเวทีมันสนุกมากเลยอะวันเนี้ยถ้าแบบเชิญทุกคนขึ้นมาเต้นด้วยกันได้ก็คงเชิญแล้วครับ
ใช่ ครับ
และที่นี่เขามีอาหารแบบหลากหลายมาก
ก็ ใช่ใช่ใช่
ใช่
ชวนชิมอะไรยังไงบ้างไหมคะ
แน่นอนครับ มีหลายภาคมากทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เขาเรียกว่าอีสานครบหมดเลยจัดเต็มมากที่
อืม อ่ะฮะ อืม
King Power นะครับผมก็จริงๆเราได้ชิมผัดไทยแล้วก็ข้าวมันไก่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อ่ะฮะ เออ เออเอ้ยไม่อีกอย่างหนึ่งคือ
มีปะ
มีข้าวอ๋อก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกเออก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกอร่อยมากแล้วก็จริงๆแอบเห็นว่ามีเสน่ห์ข้าวซอยอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ไปทานอยาก
ที่มีเออ ใช่ ใช่
ใช้เวลาเละร้านมาหลายร้านกันมากเลยนะ
อยู่แล้ว
หิวข้าวครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะไปลองดูครับ
อืม ใช่ถ้าใครแบบว่างๆหรือว่า
อืม
อยู่บ้านหรือว่าแบบไม่ได้ไปไหนครับก็มา King Power ก็ได้นะครับผมเพราะว่าทั้งช็อปเขาบอกว่าลด25%
อืม หรือแบบ อืม อ่าใช่
เออแล้วก็ทั้งชิมเป็นไง
อืม
สุดแซ่บ
ถูกต้องครับผีม
ม ทุกภาคทุกส่วนต้องมาแล้วครับผม
อืม ครับผมของเขามีเยอะมากเขาบอกว่ามีเป็นหมื่นชิ้นเลยฮะแล้วก็
อืม ใช่
มันช่วงสงกรานต์เนาะมันก็จะมีเขาเรียกสวัสดีปีใหม่ไทยใครที่สนใจสินค้าดีๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีไฟบินด้วยเขาสามารถมาซื้อที่นี่ได้เลยส่วนลด
อืม ใช่
25% อย่างที่พี่เอิร์ธบอก
ใช่ครับ
ชวนกันอีกสักนิดนึงดีกว่าเพราะว่างานนี้จัดถึงวันที่16
ครับ
อืม
ใช่เออนอกจากวันนี้แล้วเรายังมีจนถึงวันที่16แล้วก็จะมีบรรดาศิลปินต่างๆมากมายนะมา
อ๋ออย่างพรุ่งนี้อืม
สร้างความสนุกด้วยอืมมีใครฮะ
อย่างพรุ่งนี้มีใครมามี ปอนภูวินถูกไหมแล้วก็อีกวันหนึ่งมีจุงถูกปะ
เออ อ่า ฮะ จุงดังเหรอ
จุงดังใช่แล้วก็มีไลแคนด้วย
อ๋อ อ่า
นี่แน่จัดเต็ม
จัดเต็ม
จัดแบบคัดหนัก ใช่ปะภาษาเหนือปะคัดหนัก
ไม่รู้เลย
<laughs> ไม่เป็นไรแบบจัดเต็มแน่นอนต้องมาแล้วนะครับผมบอกเลยว่าโอกาสดีๆมันไม่มีบ่อยๆนะจ๊ะจริงเพราะว่าเทศกาลก็สงกรานต์ก็จะเป็น
ครับผม
happy ที่สุดเนาะเออมาปีใหม่สงกรานต์เนี่ย
อันนี้เขาดีดเนี่ยเขาเต้นเนื้ออะดรีนาลีนเข้ามา
เธอก็เต้นค่ะ
เราเหมือนเต้นเราแบบเหมือนคนอัดอั้นอ่ะฮะ
เออ
โค้ชเขาก็มาเต้นนะ
ครับ
เออ
เมลอนมาแล้วตรงนี้
เมลอน แล้วเราก็ร่อนบนเวทีไปแล้ว
หน่อยไหม
เอาไหมอะมิก
อะไรนะ อ่ะได้ไม่ติด
อ่ะร่อนนะ
อ่ะ
มา
เฮ้ย
เอาแบบ
อะไร
หลีกเลี่ยง
เลี่ยงบาลีเลี่ยงบาลี
เลี่ยงสิทธิ์
เออเอ้ย เจ็บคอ
อ่ะหนึ่งสองสาม เอาไหมเอาไหม
อยากจริงนะเนี่ยดูทรงแล้ว ครับ
ครับผม
ได้ค่ะก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับ
โอ้ย
ด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับดีใจมากวันนี้แบบ ตั้งแต่เดินเข้ามาเลยก็มีแบบแฟนคลับcongratulation ก็ขอบคุณทุกคนครับก็ดีใจมากที่เรียนจบครับขอบคุณครับ
สักทีเนาะสักทีเนาะมิก
<laughs> ดีใจมากจริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยินดีกับเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้มาเสมอแล้วผมเห็นแฮชแท็กนะครับขอบคุณมากครับ
แฮชแท็กก็คือติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยตั้งแต่เมื่อวาน
วันที่12
วันที่จบเลยใช่ไหมคะ
ใช่ผมเห็นมีค่ามาวันที่13ด้วยตั้งแต่9โมงก็ขอบคุณจริงๆครับที่อยู่ด้วยกันมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็มีหลายๆคนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับด้วยนะที่แบบว่าเห็นผม
เขาก็ยินดี
ใช่เขาก็ยินดีเมื่อขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
งั้นตอนนี้ก็คือเราก็เรียกคุณหมอได้แล้ว
ได้ใบประกอบแล้วนะครับ
ได้ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปรักษานะ เดี๋ยวไปเอาตัวเองไปรักษา
ใจเย็นใจเย็น ครับผมถ้ามีโอกาสครับก็
<laughs> ยังเนาะ จะรักษาเหรอ
ใครก็ ถ้ามีโอกาสใครที่มีน้องหมาน้องแมวหรือว่ามีคุณ คุณเจ้านายนะครับก็มาฝากเราได้ครับ
ยังไง
โอ้ยเดี๋ยวไปฝากด้วยเลยมีสองตัว
ขอบคุณครับ
มีแผนที่จะเปิดแบบคลินิกหรืออะไรยังไงไหมคะ นี่ไง
มองอะไรอ่ะ
เอา ยังอยู่ในความคิดอยู่แต่ว่าถ้ามีแผนไหมก็มีครับผมก็แล้วแต่ดูโอกาสเราก่อนว่าเราแบบมีทุนทรัพย์พอที่จะแบบจัดทำแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้ว
พี่เอิร์ธจะร่วมทุนไหมคะร่วมเปิดไหมคะ
ไว้ใจไหมล่ะ
<laughs>
<laughs> ไว้ใจไม่โกงแน่นอน <laughs> เพราะว่าโกงไม่ได้มิกเขาตะหนีมากเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเงี้ย
ฮะแล้วพูดตรงนี้เลยเหรอว่าฉันตะหนี
ใช่ ใช่หนูว่าเก็บเงินเก่งแล้วก็ใช้เงินเป็นใช่แล้วน่าจะแบบว่า
อ่า
อีกไม่นานเกินรอแน่นอนนั้นเขาน่าจะเปิดแล้วครับอืม
ไม่นาน ไม่นานเกินรอยหรอกแกเดี๋ยวก่อนใจว่าเอาว่าค่อยเป็นค่อยไปดีกว่า
อ่ะค่อยไปค่อยไปนั่นแหละอืม
กรุงเทพไหมคะถ้าเปิดจากกรุงเทพไหมคะ
ถ้าเปิดก็น่าจะกรุงเทพครับ
กรุงเทพปะ ไม่ได้ต่างประเทศหรือกรุงเทพ
น่าจะกรุงเทพใช่
อ่า โอเคอันนี้แสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็หลังจากที่แบบเราไปแบบโอ้โหตั้งใจเรียนเรียนจบนี่คือยังไม่ได้เจอกับแฟนๆปล่อยพี่เอิร์ธออกงานเดี่ยวมางานนานมาก
อืมงั้นเดี๋ยวเขาก็เยอะนะคนเนี้ย
โอ้ย
เออ
ครับ
คิดถึงไหมคิดถึงแฟนๆคิดถึงบรรยากาศไหม
ก็ คิดถึงบรรยากาศครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้เราไปเสมอ เราก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเสมอครับ
<laughs> เออ
วันนี้พี่เอิร์ธไม่เหงาแล้ว
อะไรนะครับ
ไม่เหงาแล้วมีคนมาเต้นข้าง
ไม่เหงาแล้วเพราะว่าเขา energy มาเต็ม
วันนี้ผมเต็มที่มาก
เราก็แบบยอมได้ยังไงเรา
อ่า
เราต้องสู้สิแต่สู้แบบพี่น้องอืมอย่าแบบไม่ได้สู้เพื่อฆ่าฟัน <laughs> ใช่ปะหรือว่าเธอจะฆ่าฟันฉัน
ฉันไม่เคยค้ามาเธอ
ให้พูดใหม่
ฮะ
ให้พูดใหม่
ให้พูดใหม่
โอเค
ๆเราจะไม่เลิกตีกันใช่ไหม
เออ
ไม่มีวันครับไม่มีวันนั้น
ไม่
<laughs> รอเล่นรอเล่น ตีกันแบบว่าขำๆหอมปากหอมคอให้พอมีแบบมีเรื่องคุยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย topic
ตีให้พอขำๆตีให้พอขำๆมี topic คุยกัน
ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องจบแล้วพี่เอิร์ธมีให้แบบว่ารางวัลของขวัญหรือยัง
อยู่แล้ว
เออ
วันแรกเลย
ก็ขิงซะเลยก็ขิงซะเลยพอพูดถึงแล้วก็ขิงซะเลย
ไม่เราเห็นน้องตั้งแต่เด็กๆไงตอนที่เขาเริ่มเข้ามหาลัยอย่างเงี้ยเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาอยากเรียนให้จบเท่าทันเพื่อนแต่เผอิญเขาเข้าวงการพอดีเลยเขาบอกว่าทำยังไงดีเพราะว่าทั้งงานในวงการด้วยแล้วก็เรียนด้วยเขาคงไม่ไหวเนี่ยเลยเขาว่าเหมือนหยุดเรียนไปปีหนึ่งใช่ไหมเพื่อมาทำงานแบบเต็มๆกับเอิร์ธอะไรเงี้ยก็รู้สึก่ว่าน้องก็มีความพยายามมากเราเห็นความพยายามตั้งแต่ตอนเด็กๆถึงทุกวันเนี้ยรู้สึกว่าเราภูมิใจภูมิใจแทนน้องที่วันเนี้ย
อืม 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 ใช่ก็ ใช
เขาจบแล้วอ่ะ
อืม
ครับผมก็ตบมือให้น้องอีกรอบนึงนะครับ
แล้วตกลงให้ของขวัญแล้วใช่ไหม
ให้แล้วให้
เป็นไงคะถูกใจไหมคะโชว์ได้ไหมทุกคนรู้ยังแฟนรู้หรือยัง
อะไรนะครับ โชว์ไม่ได้ใส่มา
โอ้
โอ้แต่ว่าเออขอบคุณครับที่ซื้อให้เขาก็โทรมาวันนั้นแหละว่าแบบเออ congratulation อยากได้อะไรก็กินข้าวกันนิดหน่อยแล้วก็ซื้อของให้
เอออยากได้อะไร เออ
คนแรกเลยไหมคนแรกหรือเปล่า
คนแรกคนแรกคนแรก
แบบ <laughs>
ยังไม่ทันได้ก้าวออกจากรั้วมหาลัยเลยฮะ
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว <laughs> อยู่ไหนมาปะเนี่ยสรุปอะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
แสดงว่าเราตั้งใจมากเลยวันที่น้องจบจะต้องมีแบบว่าของขวัญให้
ทักหา ก็ตั้งใจไว้ต้องนานแล้วครับถ้าน้องเรียนจบเราก็อยากจะให้แบบว่าเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้วันนั้นก็จะต้องมีแบบว่าหอบอะไรช่อโบอะไรยังไงไปให้หรือเปล่า
ช่อโต
ดอก
ดอกไม้
ไม้หรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่ บอกตัวไม่มีนะไม่มีนะ ไม่มี ไม่มีไม่มีดอกไม้มีแต่แบบของที่เขาอยากได้ก็อยากได้อะไรก็แบบเออ ก็หยิบเลยละกันแต่ขอแบบไม่ expensive มากมากละกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเอาแต่พอดีเอาแต่พอดี
พอดีพอดีใช่
เก็บไว้ช่วยกันเปิดคลินิก
เก็บเงิน
อืม
อุ๊ย เก็บเขาบอกพี่ๆเขาบอกว่าเก็บไว้ช่วยกันเปิดคลินิก
เลย
หุ้นส่วนดีกว่า
เออ
คาดหวังนะเรา
คาดหวังแล้วนะ
ให้เป็นเรื่องของอนาคต
เออ
อ่ะอัปเดตงานของเรากันหน่อยค่ะ
ครับ
อืมอ่ะพี่เอิร์ธช่วงนี้เขากำลัง on air
ก็ตอนนี้พลอย Yearbook ครับหนังสือรุ่นพลอยกำลัง on air อยู่ช่อง GMM 25แล้วก็
อืม
สองทุ่มครึ่งครับแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่วิว สี่ทุ่มครึ่งครับผมก็เรากำลัง ซุ่ม เตรียมการในการถ่ายทำอะไร Ossan's Love
spoil อะไรได้บ้างมาเร็ว
ผมพูดไม่ได้หรอก ผมพูดไม่ได้จริง
แต่อยากให้ทุกคนได้ดูกันจริงๆเพราะว่าทั้งทีมงานแล้วก็เราสองคนนี่ทุ่มสุดตัวมากเพราะว่ามันเป็น บทบาทใหม่ที่เราแบบไม่เคยใช
ไม่เคยได้ทำมาก่อนแล้วก็
่
เดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วครับว่าใครที่เล่นเป็น หัวหน้าคนดีเอิร์ธ เออ
เธอไม่ไปเฉลยเขา หัวหน้าคนดีเอิร์ธ ไม่เป็นไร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 
เอาหัวหน้าคนเหนือก็หัวหน้าผมเหมือนกัน
เอาเลย เออ ครับผมก็เอาสั่งเลิฟครับฝากด้วยนะครับ
เฮ้ยเอาดีๆใจเต้นเลยเมื่อกี้นึกว่าจะโดนแล้ว
แล้วก็รายการเปลี่ยนเรื่องก่อนเลย <laughs> รายการเป็นเรียลิตี้ของ GMMTV ครับผม
อ่า
Fully Booked ครับผมก็ตอนนี้กำลัง on air อยู่เหมือนกันครับก็ฝากด้วยนะครับทำอาหารแบบเมามันมากตอนนี้
ยอดสุดยอดเก่งมาก
มิกซิลมีอะไรบ้างตอนนี้
ก็นั่นแหละครับเดี๋ยว Ossan's Love ก็เราจะได้รู้กันแล้วว่าเป็นยังไงครับแล้วก็อาจจะมีผลงานเร็วๆนี้และที่สำคัญเดี๋ยวเราจะมี
ครับ
fan meet กันเดี๋ยวเราจะบินไปที่อิตาลีครับใช่ที่ตอนปลายเดือนนี้ใช่ครับก็ฝากทุกคนด้วยครับ
อิตาลีใช่ครับผม
เป็นไงบ้างคะเตรียมตัวถึงไหนแล้ว
เตรียมตัวถึงไหนแล้วก็มีการเลือกเพลงแล้วนะครับแล้วก็แบบคิดโชว์ไว้
โชว์
ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
LOL
อ๋อเออ LOL
LOL มันลืมได้ยังไงแล้ว
อุ้ยมันเรื่องได้ยังไงเนี่ย
LOL บอกเลยว่าปีนี้จัดเต็มมากมีน้องใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเออไม่หลุดหรอกค่ะ
เออ ฉันเนี่ยแหละกลัวฉันหลุดแกพูดเลย
มันมีน้องใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็อยากให้ทุกคนได้ลองได้แบบอยากได้ชมดูกันเพราะว่าเปิด2วันแล้วตอนนี้วันแรกหมดไปแล้ววันที่18 18 19ตอนนี้เปิดรอบเป็นวันที่19ก็อยากให้ทุกคนได้มาดูกันนะครับผมที่
อ่า
Thunder Dome ครับ Impact Arena เมืองทองธานี Not Thunder Dome ไม่ใช่ Thunder Dome นะจ๊ะที่ Impact
3 2 1ไปที่ไหนนะคะ
ที่ Impact เมืองทองธานีครับ สามารถซื้อตั๋วได้ที่ Thai Ticket Major ทุกสาขาครับผม
อ่า
ความพิเศษ
ความพิเศษของเรา
ของเรา ของคู่เราก่อนดีกว่า
ปกติแล้วเนี่ยเอิร์ธมิกจะเป็น feel แบบว่า หนุ่มบ้านนา จะเป็น feel แบบหนุ่มบ้านนากันใช่ไหมแบบเป็น feel แบบ
เอาเป็นว่าเราจะ มีความโอเอจนิดนึง
เรียลลิตี้มากขึ้น
มี
ถูกปะ
ความว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความ formal ปกติแล้วโชว์ของเราจะมีความ formal ครั้งนี้เรา
formal เออ ใช่
ฮะ ครั้งนี้เราอาจจะ
วาไรตี้วาไรตี้
มีความคิดเล่นมากขึ้นหรือว่าเราอาจจะมี
อืม
twist ไป twist มาก็ได้ก็ฝากทุกคนติดตามครับ
แสดงว่าคือตัวโชว์เราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ซ้อมกันอยู่ไหน
คิดคิดคิด
คิดดูให้ดีครับ
ตอนนี้เรากำลัง เตรียมการเรื่องซ้อมกันอยู่เป็น่ทางการไหมกลัวหลุดอ่ะ
ใช เว้ยเออใช่กลัวหลุดมากแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้มาดูจริงๆเพราะรอบนี้สนุก่มากแล้วก็เราตั้งใจเลือกเพลงครั้งนี้จริงๆครับ
ใช ครับผมแต่เดี๋ยวหลังกลับจากอิตาลีเนี่ยแหละเราจะเริ่มซ้อมกันแล้วผมว่าน่าจะได้คิวของทุกคนมาแล้วครับผม
อ่า
ต้องแบบว่าถ้าเกิดใครพลาดนี่คือเขาจะต้องแบบเป็นยังไงจะเสียใจแค่ไหน
เคยเสียใจที่อดอ้อนล่อนเอว
<laughs> นี่ไงอีกแล้วเนี่ย
เอาก็มีตั้งหลายเพลงอะ
อ่า
ถ้าถามหน่อยพลาดอะไรคิดว่าทัวร์หมดแล้วล่ะหมดจบ
วันนี้เขาอารมณ์ดีเขาอารมณ์ดีเขาบอกว่าเขาใจดีไงอยากใครอยากถามใครถามอะไรบอกหมดวันเนี้ยช่วงเนี้ย
ไม่ใช่
<laughs> ครับประมาณนี้ครับก็อ่ะ สำหรับใครที่มันไม่ควรพลาดอยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า
ใช่ใช่ใช่
LOL เนี่ยมีคู่น้องใหม่ที่เขาแบบ
อืม
โหไฟแรงมาแบบเข้ามาเล่นด้วยก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันที่เด็กรุ่นใหม่มันเขามีของนะ
อืม อืม
พี่เอิร์ธพยายาม
อืม
จริง
ที่จะเลี่ยงพูดถึงคู่เราก็คือจะพูดถึงคู่อื่นไปก่อน
กลัวหลุดเหมือนกัน จริงเนี่ยม้วนม้วนผ้าแล้วตอนเนี้ย ครับก็เอาจริงๆอะ วกมาถึงเรื่องเราดีกว่าก็จริงๆแล้วว่าปกติอย่างที่ผมบอกไปจะเป็น
ครับผม
feel แบบว่าเรื่อยๆแต่แบบอบอุ่นลึกซึ้งกินใจแต่ครั้งนี้จะเป็นวาไรตี้มากขึ้นจะสนุกครบเครื่องมากขึ้นครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวปิดท้ายเนาะสงกรานต์ทั้งทีเดี๋ยวให้พี่เอิร์ธนะคะอวยพรสงกรานต์แล้วก็อยากให้น้องมิกเนาะไหนๆก็เป็นหมอมิกแล้วอะค่ะอาจจะฝากเรื่องที่แบบว่าหน้าร้อนเนาะจะดูแลแบบว่าสัตว์
ครับผม ได้
อ๋อ
หมาแมวยังไงบ้าง
โอเคได้ครับ
ครับก็สงกรานต์ปีนี้นะครับปี
พี่เอิร์ธ
2567 นะครับผม ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับใครที่กลับบ้านไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับก็ขอให้กลับบ้านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมแล้วก็เงินทองไหลมาเทมาครับแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
งั้นผมขอฝากนิดนึงแล้วกันในฐานะ เรียนสัตวแพทย์มาครับช่วงนี้มันเป็นอากาศร้อนเนาะแล้วก็น้องหมาน้องแมวของเราก็คือเขาเนี่ยจะมีขนแล้วทำให้อุณหภูมิของเขามันสูงขึ้นง่ายครับก็อยากให้ทุกคนนะครับให้น้องกินน้ำแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นน้ำเย็นแทนเพื่อให้เขาลดอุณหภูมิในร่างกายลงกันแบบความร้อนมันสูงมากเนาะเดี๋ยวมันเป็น
พีสโต
heat stroke แล้วก็อาจจะเกิดอันตรายกับน้องได้แล้วก็พยายามอาจจะเลี่ยงแสงแดดหรือว่าให้น้องอยู่ในที่ร่มมากขึ้นครับ ใช่ประมาณนี้แล้วกันเอาง่ายๆครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ